ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่พรมพน้ำันด้บตระลักประสูตรเดียวเทียวังไงล่ะและ้วและแล้วนะครับแอบส่องมาแล้วนะครับลงก็รีบมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับสาหรับแอบส่องรอบนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้ทํารอบแรกนะครับรอบที่หนึ่งเนี่ยอ่าโหมันมันน้อยมากเลยครับมันสามสี่อย่างเองผมก็เลยเออไม่ทําด,ดีกว่าเดี๋ยวรอทีเดียวแล้วครับ วันนี้ก็เลยจะมาแอบส่องรวดเดียวหมดเลยนะครับผมง่ายๆนะครับแต่ก่อนจะไปแอบส่องนะครับก็ฝากผู้สนับสนุนนะครับผมสำหรับร้านหันชอบรับเติมเกม Garden t a i l นะครับผมทุกแพ็กเกจที่อยู่ในเกมนะครับสามารถแคปรูปนะครับไปถามได้ที่ร้านหันชอบนะครับผมแคปรูปนะครับผมแล้วก็สอบถามราคาได้เลยราคาก็จะประมาณนี้ตามที่ผมขึ้นรูปให้นะครับส่วนแพ็กเกจใหม่ๆนะครับก็แคปรูปไปถามได้เลยสงสัยอันไหนไปถามได้เลยครับ โอเคครับผมอ่ะายของกันเสร็จแล้วป่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าแอดสองรอบเนี้ยมีอะไรบ้างหัวสิบเจ็ดไหม <c oughs> โคตรตื่นเต้นเลยครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟเกาหลีแล้วนะครับเขาบอกว่าการอัปเดตในรอบในรอบนี้จะมีขึ้นในวันที่10นะครับผมก็นะพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมเพิ่งจะอัปเดตมาเมื่อไม่ถึงชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ นะรีบมาทําเลยผมตื่นเต้นมากๆนะครับสําหรับอัปเดตนี้ไม่รู้ว่าจะมีเวอร์สิหรือเปล่าหรือเราจะแห็นนะครับเพราะว่าจากตัวนี้ที่เขาอัปเดตใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอัปเดตต่อจะไม่มีฮีโร่จะไม่มีแบบอะไรไม่ให้สุ่มเลยคือจะไม่อัปเดตเลยเลย,เลยคือเขาจะทําแพทใหญ่มันต้องใช้เวลาอัปเดตนานนะครับเป็นเดือนนะครับผมนะประมาณครึ่งเดือนได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าอัปเดต มีอะไรบ้างครับอัปเดตวันที่10นะครับผมวันพระรหัสนี้นั่นเองอัปเดตแรกแฮึบแอะไม่มีฮีโร่นะครับผมเพิ่มเสียงปรับปรุงนะครับผมเพิ่มเสียงภาษาอังกฤษของฮีโร่าปิล่านะครับแล้วก็เพิ่มเสียงภาษาญี่ปุ่นของเอมี่นะครับผมจะเรียกอไอมี่หรือเอมี่ก็ได้นะมันเรียกได้2แบบนะครับผมอันนี้แล้วก็แก้ไขบทพากย์ญี่ปุ่นนะครับของเอมี่นะครับผมอ่าโอเคน่าจะแก้ไขตรงที่มันคุยกันในในด่านอะ <laughs> ชั่ร์ชเลย นะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยปรับปรุงการเรียงลําดับฮีโร่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ลําดับมาตรฐานการจัดเรียงฮีโร่การจะเรียงความแส็งแร่งตวิความแขรวิเกตความยากสถานะลําดับอ,อ,อันนี้ไม่รู้สินะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมันมาก่อนนะครับแล้วก็สํานักงานใหญ่แห่งใหม่ของผู้พิทักษ์นะครับก็น่าจะเป็นกองประชาการกาเดียนนะครับปอ,อจากที่อ่านเนี่ยนะน่าจะเป็นกองประชาการการเดียนนะครับเขาก็จะจา่าผ่อนคลายบรส่วนลง นะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นเลเวล Guardian 101นะครับปกติแล้วจะต้องมีฮีโร่ยูนิคอย่างน้อย5ตัวแต่ว่าเขาปรับใหม่เป็นมีแค่3ตัวก็ได้แล้วนะครับอัปเกรดได้น่าจะประมาณนี้นะครับเลเวล122เป็นเรื่องของอุปกรณ์พิเศษเฉพาะอีพิกอย่างน้อย4ชิ้นอ่าตอนนี้ก็ลดเหลือ3ชิ้นให้ผู้เล่นใหม่เล่นง่ายขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับผมผู้เล่นเก่ายังเล่าเหรอ ผ่านความลําบากมายากแล้วผ่านความลบากมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับอ่ะไม่เป็นไรดีแล้วล่ะจะได้มีคนมาเล่นเกมนกีนเ้นเยอะๆไงออแล้วก็ขออ่าความช่วยเหลือของผู้ปกครองในการแก้ไขอืมเงื่อนไขการเปิดการจะติดสูงสุดในช่องฮีโร่การฝึกจะเปลี่ยนไปมีฮีโร่สูงสุดสองคนอือหึอือ,อไม่ซ้ำกันหนึ่งตัวก็เปลี่ยนได้เลยโอเคอันนี้ไม่เก็ตว่ะอันนี้ผมไม่เก็ต คือมีฮีโร่ที่อาวุธครบอ่ะเข้าใจอยู่สูงสุดสองคนการจุติอืมจุติสูงสุดอืมฮีโร่ห้องฝึกจะเปลี่ยนไปไอห้องฝึกกับผมเข้าใจอยู่อืมมีฮีโร่สูงสุดสองคนมีฮีโร่ไม่ซ้ํากันหนึ่งตัวเงื่อนไขาการเปิดใช้งานห้องฝึกนะครับปกติห้องฝึกเนี่ยมันจะต้องผ่านเวอร์เจ็ต ออันน,น,นี้เดี๋ยวมันมาก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะโอเคเปลี่ยนเวลาเปิดใหม่กัแบบช่องอุปกรณ์ในห้องฝึกนะครับผมอันนี้จับปกติเนี่ยเราอ่าสมมติเราออกอาวุธออกเนี่ยมันจะต้องสิวันถูกไหมอ่าตอนนี้ลดเหลือ5้าวันก็นับว่าดีนะครับผมก็นับว่าดีนะครับมันจะได้แบบเออแบบนะวันน้อยหน่อย,อยเออถ้าเกิดใครรีบก็เพชอ โอเคแล้วก็เพิ่มหินฟื้นฟูนะครับสล็อตห้องฝึกนะครับจะเป็นหินไอเทมนะเนาะเลเทชั่นกูอ่า <c oughs> นอะไรวะเน,นี่ยเออช่างมันเถอะนะครับผมก็เรียกง่ายก็คือหินฟื้นฟูน,นั่นเองนะครับสำหรับฮีโร่อุปกรณ์และช่องสินค้าสําหรับหินนะครับผมใช้สล็อตก,ก็คือจะเปลี่ยนได้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องใช้เพชรน,นะถ้ามีหนินประมาณนี้แน่เลยนะครับคาแนะนําในห้องฝึกนะข้พอผิดพลาดในห้องฝึกได้รับการแก้ไขเปลี่ยนไปเลยนะครับ แลกเปลี่ยนหินปลูกพลังเหรอสามารถแลกเปลี่ยนหินอเวนเอนิงสโตนได้ทุกสัปดาห์จำนวนการแลกที่ทำก่อนอัปเดตจะถูกรีเซตแก้ไขแก้ไขเคล็ดลับการแลกเปลี่ยนหินปูกพลังปกติผมแลกได้ผมแลกทุกวันอยปกติผมแลกทุกวันอยู่แล้วนะเออมันนี่ผมไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจแล้วครับโอเคช่างมันแล้วก็กิวเลตนะครับเพิ่มฟังก์ชันใหม่ในกิวเลตนะครับปรับปรุงกิวเลตมากขึ้นนะครับเพื่อให้คุณสามารถ ตั้งค่า HP ของบอสได้เพราะว่าปกติเนี่ยไอ้กิวเลตเนี่ยเวลาเราจะเล่นนะบอสมันเหลือเท่าไหร่ถ้าเกิดเรากดฝึกเนี่ยมันจะอ้างอิงจากเลือดที่อยู่นะตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เขาเพิ่มระบบใหม่ขึ้นมานะครับก็คือเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถตั้งค่าเลือดบอสได้เหลือ50%เหลืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเลเวลเท่าไหร่5 92เลยอ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับก็ดีนะก็ดีอันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับจะได้ดูดาเมจได้แบบ ชัดอะไรโอเคคุณสามารถเลือกได้ระหว่างาเลือกปัจจุบันกับเลือกฝูงสุดข,ของบอส h ฮบอสมาจากให้พี่ปัจจุบัน50หรือร้อยนึงอ่าหากคุณฝึกปรับอส HP ปัจจุบันคุณก็จะฝึกด้วย HP หน่ยซโอเคตามนี้ก็คือเลือก H p อันไหนมันก็จะฝึกตามนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็แก้ไขปรปับปรุงนะครับผมกิเวตนะครับคุณสามารถตรวจสอบรางวัลปรปลับปรามได้ในกิวเวตอ่าปรปับปรุงเพื่อให้คุณสามารถตรวจสอบอืมอันนี้ กูไม่มีไม่มีรูปให้ดูนะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วก็โหมดคออฟนะครับผมป้องกันมาอีกแล้วกูตัวป้องกันอันนี้ไม่ไม,ไม่เท่าไหร่นะป้องกันอันนี้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าคือมันจะมาทางใดทางหนึ่งเนี่ยมากกว่าอีกทางหนึ่งอยู่แล้วถ้าเกิดจะเล่นอันนี้นะให้สังเกตดูที่แมปอะถ้าทางไหนมันมาเยอะนะครับทิ้งตรงเนี้ไว้คนเดียวพอนะครับแล้วก็สามคนไปลุมนะครับผมสบายอันนี้สบายมั้งเพราะแต่ละอันแม่งมาแม่งไม่เหมือนกันสักทีนะครับผม การต้นสะดมนะครับมีรายการยกเขาอยู่23รายการก็คือของใหม่เนี่ยละนะที่อยู่ในเนี้ยที่อยู่ในคออฟเนี่ยเวลาเราเล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีของมาให้เราซื้อใช่ไหมละ่ะอ่ะตามน้นเลยของใหม่ <c oughs> แล้วก็แก้ไขข้อบ,บอกพร่องในการปรับปรุงอื่นๆนะครับผมปรับปรุงสัญลักษณ์ตัวเลือกปรับปรุงอ่าแสดงตัวเลือกของอะไรเนี่ยคิดที่เฮิตและคิดที่เเลดนะครับผมอืมตัวเลือกคิดที่เ และอัตราคิดที่คอได้รับก,การปรับปรุงให้แสดงทศนียมได้สูงสุดหนึ่งตำแหน่งอืผมว่ามันน่าจะบัักเรื่องไอ้นี่ได้เลยเรื่องเรื่องตัวเลขดาเมจอะน่าจะนะครับเขาก็เลยปรับปรุงใหม่นะครับอันนี้ก็ดีครับผมดีดีด,ดีปรับปรุงความยากของโลกนะครับความยากของโลก1 0ถึง12ที่คายลงโอ้ไม่ก็หวานจะจัด่บงนี้ผ่านง่ายนะครับโอเค ระดับมอนของโลก1ิบลดลงหนึ่งระดับอมอนโลก11ลดลง2ระดับนะครับแล้วก็ระดับของบอสที่อยู่ชั้นสูงสุดของปราสาทลอยน้ําจะลดลงหนึ่งระดับอระดับมอนสเตอร์ทั้งหมดลบสิลดลงก็คือลดลงอย่างละหนึ่งอย่างละสองอ่ะประมาณนี้แหละนะครับก็ทําให้เราเล่นง่ายขึ้นนะอืปรับปรุงเลดบอสนะครับผมการปรับปรุงสเตมินาใช้กับบอสลัดอะไรเงี่ยอ,อมไม่ใช่สเตมินาดิอ่อ อเคช่างมันใช้กับบอสลัดนะครับผมเอ็กโพเซชันสองหกป่าปะป่าเอ้ยมันปรับปรุงการปลูกไฟในแนวโครงให้ตกลงด้วยความเร็วเท่ากันคืออะไรวะผมงงแป๊บโอเคก็คือปรับปรุงบอสั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ปรับปรุงอะไรนะอันนี้อ่ะปรับปรุงหลายที่ด้วยนะบอสลัดเอ็กโพเซชันส นะครับเฮดอืมปรับเยอะนะเนี่ยแต่ว่าไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับผมก็คือ,อปรับปรุงอื่นๆด้วยนะ้อหาที่ไม่ถูกต้องอ่าในข้อความนะครับแนะนาการฝึกสอนเ็นเทอร์บลลีการเดียนนะครับการแก้ไขอืมแพ็กเกจปล่อยผ่านเลยครับอู้กระบะอันเชิญมม่ีกแล้ยเลยครับผม กิจกรรมบิงโกโอ้กิจนี้ต้องเก็บกาแฟวะ่ะเพราะว่ากิจนี้ผมชอบนะมันแจกในส่วนของประดับธาตุอ่ะเออผมชอบมากเลยต้องเก็บกาแฟแล้วคุณสามารถเปิดเครื่องเล่นบิงโกได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ที่ผมรอคอยในกิจกรรมบูธฮีโร่สองเท่านะครับกิจกรรมเร่งความเร็วนะครับได้สองเท่านะครับก็คือจะอยู่ในอ่าส่วนของคณะสำรวจกับอ่าดันกระจกนะครับผมอ่าแพดหน้านะครับผมแพดหน้า นะแผดหน้าต่อจากซอปิล่านะครับผมอ่าซอปิล่าออกปุ๊บแผดนี้เข้าปั๊บ คณะสำรวจบูธคูณสองอ่าใครที่ไม่มีหลิกนะครับซื้อกาแฟเก็บไว้ที่ร้านดันช็อปได้นะครับใช้เทคนิคผมได้นะครับซื้อกาแฟนะครับผมก็คือแพดซัฟฟิล่าเนี่ยเราอย่าเพิ่งซื้อกาแฟพอมันใกล้จะอัปเดตปุ๊บซื้อเอาไว้เลยทั้งหมดเลยก็ได้พอมันอัปเดตแพดปุ๊บมันก็จะมีอัปกาแฟมาอีกใช่ปะ่ะเราก็ซื้อกาแฟแพดใหม่อีกอ่ะรวมกาแฟได้ก็จะประมาณหมื่นกว่านะครับแล้วก็ไปใส่กับหลิกให้หมดเลยรับรองว่าคุณได้หลิกเขียวแน่ๆสองชิ้นสามชิ้นมั้ง วันนั้นทําให้คุณท็อปนะครับคุณท็อปกดให้ผม8 0 0พกาแฟาได้ได้รีกเขียวสองชิ้นเออปันหายากจะจัดเลยเศษเศษเกลือหินม่วงเนี่ยสุดเลยอะแล้วก็การจมติกิวนะครับลังของอารันเน่นะครับผมลังของอารัเน่นะครับผมอันนี้ปล่อยผ่านไปเลยนะครับมีกําหนดวันที่12บสองนะอีกนานนะครับผมอุกกาบาตไอ้การ์เด้นพาที่ท่านนี้เป็นของอ่า ใครวะเออลืมชื่ออีกแล้วครับผมอาวุธของแคทเธอรีนโอเคผมชอบลืมชื่ออ่ะเออชื่อตัวละครที่ไม่ค่อยได้ใช้น,นะแล้วก็เปลี่ยนคอสตูมนะครับผมชุดคอสตูมต่างๆมาขายซ้ํานะครับก็เป็นคอสตูมเก่าๆนะที่ใครยังไม่ซื้อก็ซื้อ,กอเก็บไว้นะครับอย่าลืมนะครับว่ามันบัฟบเลือดนะแต่ว่า ถ้าเกิดมันเต็ม10แล้วจะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะผมะ่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะมีในส่วนของชุดคอลเลกชันมาขายใช่ไหมก็ให้ซื้อๆเก็บไว้นะครับเพราะว่าคอลเลกชันมันจะได้ดาเมจนะครับผมบัฟดาเมดด้วยบัฟอะไรด้วยนะเยอะแยะเลยการเปลี่ยนคุดชอ็อตการเปลี่ยนคอสตูมอาวุธทำไมผมลิ้นพันกันบ่อยวะโอเคก็จะประมาณนี้ครับคอสตูมอาวุธไม่มีแล้วมีแค่นี้นะครับส่วนอัปเดตหมดแล้วนะครับมีแค่นี้ฮัลโหลว7สิบเจ็ดกู โลว17แสดงว่าอ่าอัปเดตวันที่10นี้นะครับจะเป็นอัปเดตท,ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรมาเลยไม่มีเลยเลยนอกจากเพิ่มเสียงอังกฤษเพิ่มเสียงญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ปรับความยากลงนะครับผมอ่าปรับความยากลงแล้วก็ปรับอ่ากบัญชาการกรเดียนลงนะครับผม ห้องฝึกอบรมน่าจะง่ายขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็เวลาฝึกปรับลดลงแล้วก็เพิ่มหินนะครับผมในในส่วนของการรีรีอาวุธกับรีตัวละครในนะั้นในส่วนของอ่าดันฝึกอบรมเนี่ยอ่าลงฝึกเนี่ยนะแล้วก็ปรับกิวเลตนะครับเพิ่มฟังก์ชันในการตีฝึกนะฝึกตีแบบเลือดบอสเต็มอะไรเงี้ยอมืมาให้นะครับผมแล้วก็โคออฟยังอื่นก็เออไม่มีอะไรแล้วนะ หมดแล้วครับมีแค่นี้แสดงว่าอัปเดตเนี้ยคือเขาไม่อัปเดตอะไรแล้วครับเขาจะสร้างเวอร์สิบเจ็ดอ่าตามที่ผมคิดเอาไว้นะครับก็จะสร้างเวอร์สิบเจ็ดนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะตอนไหนที่เขาจะสร้างเวอร์ใหมนะ่เนี่ยเขาจะไม่มีตัวละครมาให้เราอัปเดตนะครับผมไม่มีตัวละครใหม่มาจะมีตัวละครเก่าๆมาให้เราเล่นนะครับส่วนตัวละครที่มากับตู้แผ่นหน้านะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะทางเพจ การ์เดนเทลอัฟิเชียลก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับก็จะมีแค่4ตัวเนาะก็จะมีในส่วนของลูปินาออก้าลูซี่แล้วก็วาเลนเซียนะครับ4ี่ตัวนี้ในส่วนของ4ตัวนี้ถ้าใครถามว่าอันตัวไหนใช้ดีพี่ผมการันตีออก้ากับวาเลนเซียนะสตัวเพราะว่าออก้าไปทีมน้ําได้ชิวๆเลยและแรงด้วยระบบน้ําได้ดีมากวาเลนเซียไปแสงก็ได้นะครับไม่ใช่แค่แสงอย่างเดียวไป,ไปทีมตีใกล้ได้ทุกทีมวาเลนเซียนะ นะสองตัวนี้นะครับส่วนลูซี่จะเอาก็แล้วแต่นะครับบัฟไฟนะครับตบทีมไฟผมไม่มีไงผมก็เลยไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่ก็เอาไปก็ได้นะครับผมได้อยู่ลูปิ่านะครับถ้าเกิดอยากได้โอเคเลยเพราะว่าลูปิ่าเนี่ยมันดีมากในส่วนของการลงของออฟดิเฟนต์เอาจริง,รงนะลูปิ่านะถ้าเกิดเป็นแมปที่มอนเดินตรงนะลูปิ่าสอยยาวๆเลยนะอ้มปล่อยหมาปล่อยหมาปล่อยหมาสกิลฟิวโดนทุกตัวคนระับ บอกเลยว่าหล่อมจะจัดนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะสําหรับคลิปในวันนี้บอกเลยว่าอัปเดตนี้มีน้อยมากนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีเลยจริงๆนะครับมีแค่นี้นิดหน่อยแต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีครับสัญญาณอะไรสัญญาณบงบอกว่าเขากําลังจะทำเวอร์สิบเจ็ดยังไงล่ะเอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสาหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ share, และกดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปมาต่อกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้๊ายบายเย้